พี่เลี้ยงไปไหนพี่เลี้ยง เก็บตัวไปแล้ว
หมออะไรป่ะครับ
เดี๋ยวเก็บตัวมาเดี๋ยวเย็บแผล
มวยทางเราอะชกเต็มที่ค่ะเพราะมวยคนนี้เราเคยแพ้เขามาสามไฟ ทั้งแม่ถามว่าแม่เล่นไหมแม่ไปเล่นบนเวทีได้เลยไปถามเลยบนล็อกแม่เรียกเล่นเลย แต่ถามว่ามีการล้มมวยไหมไม่มีไปถามเลยแม่ไปยืนเล่นตรงไอ้บอลเนี่ยเอฟเอให้ลองมาหมื่นหนึ่ง
แม่คิดว่าการตัดสินนี่ถูกไหมครับ
ทางเรา รับประกันเลยค่ะล้านเปอร์เซ็นต์แม่เป็นคนขึ้นไปเล่น แล้วอีกอย่างหนึ่งทางเราเคยแพ้เข้ามาสามไฟต์นะคะ ถามว่าชกสมศักดิ์ศรีไหมเราสู้เต็มที่ค่ะ
ครับ
และเด็กไม่มีการที่ว่าเราจะไม่สู้ไม่ล้มแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไปถามเลยค่ะ แม่พอมดจบยกหนึ่งนะคะ พอจะเอาเด็กขึ้นแม่ก็วิ่งไปเล่นฝั่งนู้นยังรองสามสองเสมอ ห้าหนึ่งหกหนึ่งแม่เป็นรองตลอดไปถามมุมเซียนได้เลยว่าแม่ เล่นจริงนะไปถามบอลเอฟเอนะซุ่มให้วัดนะวัดหนองคายนะยังให้พวกมันเป็นคนเล่นให้
ครับแม่รู้สึกไงบ้างครับเห็นลูกชายเจ็บตัวแล้วก็ต้องมาเจอกับผลการแข่งขันแบบนี้ครับ
แม่ไม่รู้จะพูดยังไงถามว่าเต็มที่แม่ก็เต็มที่ทุกไฟเพราะว่าเงินอัดฉีดมีทุกไฟจากทนายเคไฟละแสนถามว่าเด็กถามว่าถ้ามีการล้มมวยนะคะ เด็กอ่ะครั้งเดียวก็คือจบทั้งชีวิตเรามีอัดฉีดทุกไฟไฟละแสนจากทนายเคเราจะล้มไปเพื่ออะไรคะ
ครับ แล้วดูเราเจ็บหนักมากด้วยแล้วก็โดน
เจ็บหนัก
หนักทั้งนั้นเลย
ก็คุยกันแล้วนะคะว่าเด็กตัวนี้มันเคยแพ้กันมาถึงสามครั้งแล้วค่ะไม่ใช่ว่าเด็กไม่เคยแพ้
ถ้า
ครับ
กรรมการได้ดูคลิปนี้นี่แม่อยากจะพูดอะไรกับกรรมการครับ
แม่แม่พูดไม่ออกไม่รู้จะว่ายังไงแม่
ความรู้สึกทั้งหมดที่มีอยู่ในใจครับคุณแม่ ในฐานะแม่
ถามว่า แม่ไม่รู้ว่ากรรมการตัดสินจากตรงไหนว่าของเราแพ้แบบไม่สมศักดิ์ศรีดูเด็กแตกขนาดนี้สมศักดิ์ศรีไหมคะมันจะยอมเจ็บตัวไหมเงินไฟละแสนอัดฉีดทุกไฟจนมันได้บ้านมาเป็นล้านจากทนายเคมันจะทำไปเพื่ออะไรคะ
เข้าใจครับแม่
ใช่
เราเจ็บหนักด้วยเนาะ
เราเจ็บหนักแล้วเด็กไม่ใช่ว่ามันไม่เคยชกนะคะชกกันมาสามไฟแล้วค่ะ
จะมวยมันแพ้ทาง
ไฟนะคะแต่ว่าเราเป็นเป็นนักมวยนะคะเขาให้ชกเราต้องชกนะคะซึ่งเขาจัดให้ชกเราไม่มีสิทธิ์เลือก ถามว่าแม่อยากเลือกไหมแม่อยากเลือกแต่ว่ามันเลือกไม่ได้เพราะเรามีหน้าที่ชก
เออแล้วสุริยะเล็กมันธรรมดาเนี่ยนะหนักๆนั่นเลยนะ
เราเราเคยแพ้เขา
แต่ละดอกมันออกมา อาวุธมันหนักมาก ปากฉีกเลยใช่ไหมพี่ ปากฉีกแล้ว
แล้วแต่ประวัติของเราชกบ้านนอกไปเดินสายตลอดนะคะไม่เคยมีที่คำว่าจะจะล้มมวยไม่เคยมีนะคะ
แม่สุดท้ายฝากพูดอะไรแทนน้องหน่อยครับ
เอาออกไม่ได้แล้ว
เอฟ ซี ครับที่เชียร์วันนี้ครับ
เอาเอา เอาออกมา
ฝากขอโทษทาง เอฟ ซี นะคะ
ออกออกมาออกมานอกกันเดี๋ยวไปไปให้หมอเย็บ
ครับ
ต้องฝากขอโทษจริงๆค่ะน้องทำเต็มที่ค่ะ แล้วเราเจ็บจริงแต่จริงมีอัดฉีดทุกไฟไฟละแสนทางเราไม่มีค่ะรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแล้วการเล่นแม่เล่นจริงแม่เสียจริงทุกไฟแม่ไม่เคยไม่เล่นถ้าลูกชกนะแม่ทำมาเพื่อเล่นแต่ว่ามันเจ็บหนักแม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วมันแตก
ไม่ล้มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องว่าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะไปเช็คเลยบนที่เล่นนะคะว่าแม่เล่นจริงไหม
โอเค
เล่นจริงเสียจริงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแม่ครับ
ปากแตกเลย
ถ่ายโฆษณา
ยายกสี่ครับที่นี่
อยากบอกกรรมการว่าการที่จะให้เด็ก ล้ม เป็นไปไม่ได้กรรมการต้อง กรรมการต้องรู้ว่าเด็กมันมีเจตนาจริงไหม แล้วการเล่นของเราที่ทำให้ การรู้จัก สายหรือสาย อยากให้รู้จัก นึกมาก อยากบอก
อาจจะมองว่าชกต่ำกว่ามาตรฐานก็ได้ครับก็เป็นมวยของกรรมการนะ แต่กรรมการรู้สึกว่า มาโคตรเร็วเลยว่ะ
ก่อนก็ถูก
มาจากเวิร์กพอยต์
มาด้วยกัน
ไม่ใช่เขาตัดสินเสร็จเขาก็มาเลย
งานเดียวกัน
เออ
ไม่แล้วครั้งก่อนแล้วไล่ที่หัวใช่เงินอะไรเงี้ย
ไล่สองครั้งติด
เออ แต่มันเจ็บ
แล้วแว่นดีกว่าผู้สันทัดกรณีมวย
ไม่ได้ไม่ได้ดูเมื่อกี้ไหม
อยู่อยู่เวที
ยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
ไล่ไม่ได้ราคาก็เบียดมัน
ราคาไม่ผิดนะ
เออราคาก็ไม่ผิดแล้วมันชกกันขนาดนี้อ่ะ เราไล่ยังไงอ่ะ โอ้โหชกกันเจ็บดูเด็กเจ็บขนาดนั้น
เหมือนอภิวัฒน์มันแพ้ทางสุริยันเล็ก
อ่าก็แพ้
ไม่เคยชนะเลย
ครั้งสองอ่าสองสามเที่ยวแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็พลิกกันอย่างเงี้ย แล้วโอ้โหเขาออกอาวุธเอาเอากันตายอย่างเงี้ยไล่ลง
สุริยันเล็กมันอาวุธมันหนัก
อ่า
มั่ว พี่เต้พี่เต้ยังไง
พี่ว่ามันไม่มีอะไรนะเพราะว่าพี่ว่าถ้ามันราคาถามว่าเลทมันไหลลองแต่มวยมันเคยแพ้มามัน มันไม่น่ามีอะไรนะ
ครับแล้วก็โหอะไรโหอะไรกันนะ
ก็ราคามันจะไปแต่แดงไง
หรอ เออแล้วกรรมการก็ตามไป
ก็เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเราก็มองตามเกมในฐานะคนดูนะ
แต่มุมมองของพี่เต้มองไม่น่าไล่
ไม่ใช่พี่ว่าไม่น่าล้มไอ้ไอ้ไล่ไม่ไม่ไม่รู้ไอ้ไล่ไม่เกี่ยวแต่ว่าพี่มองว่าไม่ไม่ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
แต่ว่าราคาถามว่ามันมันแก่แดงไหมมันแก่แก่จะไปแดงตลอดเนี่ย อันนั้นก็ว่ากัน
มาครับ เราก็ไม่ โอเคครับมุมมองของพี่เต้เยาวราชนะครับมองว่านักมวยไม่น่าล้ม โอ้วันนี้แตกกันหลายคนเลยอ่ะนักมวยอ่ะ